แค่รู้ สี่ ข้อนี้ก็ทำให้การใช้งาน Stacker ปลอดภัย ร้อยเปอร์เซ็นต์ มาดูกันว่า สี่ ข้อมีอะไรกันบ้าง ข้อแรก ปุ่ม Emergency คือปุ่มที่ใช้ในกรณีฉุกเฉินเท่านั้น จะทำให้การทำงานของตัวเครื่องทั้งหมดหยุด stop ภายในทันที เพิ่มความปลอดภัยในการใช้งานครับ มาต่อเลยข้อที่ สอง ก็คือแตร ตัวนี้ basic มาก ใช้งานง่ายมาก บีบเพื่อให้สัญญาณเตือนคนที่ใช้งานหรือคนที่ทำงานอยู่ในละแวกนั้น เพื่อป้องกันการเกิดอุบัติเหตุ ต่อไปอันที่ สาม Manual Safety เอาไว้ป้องกันการทำงาน โดยมีเคสหนึ่งที่ลูกค้าใช้งานพื้นที่ในที่แคบนะครับ ถอยหลังเร็วจนเกินไป จนทำให้ตัวรถเข้ามาชน ปุ่มนี้จะช่วยป้องกันการใช้งานทำให้ตัวรถเคลื่อนที่ไปด้านหน้า เพื่อให้รถไม่มาทับกับเท้าเราขณะใช้งานอยู่ ถ้าอยากให้แนะนำรุ่นไหนเพิ่มเติม รบกวนพิมพ์เม้นต์ด้านล่างนี้เลย เดี๋ยวผมจะรีบทำคลิปเพื่อมาแนะนำวิธีการใช้งาน แล้วก็รายละเอียดของสินค้าเพิ่มเติมให้ครับผม และข้อสุดท้ายอันที่ สี่ ปุ่มเต่าหรือปุ่ม slow ใช้งานก็ต่อเมื่อเราทำงานในที่แคบเพื่อเสริมความปลอดภัยทำให้การใช้งานรถช้าลงทำให้เราขับเคลื่อนรถด้วยความมั่นคงและเสถียรมากขึ้นครับผมทั้งหมด สี่ ข้อนะครับ ไม่ใช่ออปชันนะครับ แต่คือสิ่งที่ลูกค้าจะได้รับไปทั้งหมดเลย ทุกรุ่น ทุกคัน เพื่อเสริมความมั่นคงในการทำงาน ถ้าอยากได้รุ่นไหน สเปคไหน ไม่ว่าจะเป็นโฟล์คลิฟต์ แฮนด์พาเลท สแต็กเกอร์ เรามีหมดเลย พิมพ์รายละเอียดรุ่นที่ท่านต้องการไว้ด้านล่างคอมเมนต์ หรือกดถูกใจกดติดตามของ GT Mover Online เราไว้ รับข้อมูลสินค้าพวกรายละเอียดสเปคต่างๆได้เลย อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม เพื่อไม่พลาดข่าวสารของ GT Mover Online Store ครับผม